เมย์รู้พ่อเสียใจเมย์รู้ว่าพ่อทั้งโกรธทั้งเสียใจเมย์แม่งทำให้พ่อผิดหวังและผิดหวังอีกเขาก็คงไปสงบสติเขารักเมย์มากห่วงเมย์มากแล้วเขาคงโกรธไอ้นั่นมากทุกวันนี้เมย์มองกระจกตัวเองไม่ได้เลยเว้ยไม่สมเพชตัวเอง ใจหนึ่งนะเว้ยเมย์แม่งโคตรอยากให้ใครสักคนแม่งแบบไปกระทืบแม่งให้ตายหรืออะไรก็ แต่อีกใจหนึ่งอะเมย์ก็ห่วงลูกไม่อยากให้กรรมมาตกที่ลูก
เมรี คัมภีร์ไลฟ์เสียงสั่น ขอโทษพ่อปูพงษ์สิทธิ์ที่ทำให้ผิดหวังอีกแล้ว เชื่อตอนนี้กำลังสงบสติและคงโกรธไอ้นั่นมากแน่ๆ
ถามถึงพ่อได้เมย์เมย์เข้าใจ ไม่รู้ เมย์รู้พ่อเสียใจเมย์รู้ว่าพ่อทั้งโกรธทั้งเสียใจไม่ได้โกรธมันโกรธเมย์ด้วยเหมือนกัน เมย์แม่งทำให้พ่อผิดหวังและผิดหวังอีก แล้วก็ จนตอนนี้ก็ยังไม่ได้คุยเพราะว่าเขาก็ยังทัวร์ยังไม่ได้กลับบ้านเออ แต่ เออ เมย์มีส่งข้อความหาเขาแล้วว่าขอโทษเมย์รักเขาแค่ไหนแล้วก็วันนี้เขาก็โทรหาแม่เมย์ก็ยังไม่รู้ว่าคุยอะไรกันไปอ่ะ แต่เมย์รู้ว่าที่เขาทำอยู่ตอนนี้คือเขาก็คงไปสงบสติ คงพยายามไปคิดอะไรอยู่ของเขาละมั้ง เพราะว่าก่อนจะมาคุยกันเราก็คงเขาก็คงอยากที่จะแบบไม่ได้อยากมาอารมณ์กับเมย์เมย์เมย์รู้เขารักเมย์มากห่วงเมย์มาก แล้วเขาคงโกรธไอ้นั่นมากแต่ว่า ถ้าเขาทำ อะไรเมย์ก็คงจะโกรธเขาไปด้วยอืม เขาก็คงต้องไปไปอดทนอยู่อะกว่าจะได้คุยกันก็คงอีกแป๊บนึงเลยเออ พูดกับพ่อตอนนี้อ่า เมย์ รักพ่อสัสๆแล้วเว้ยขอโทษจริงๆอ่ะอืม นั่นแหละอืม ไม่รู้พูดอะไรแล้ว แล้วก็ถ้าเกิดวันนึงลูกต้องมาเห็นคลิปเนี่ยก็แบบขอโทษอ่ะอืม เมย์อุตส่าห์ตั้งใจว่าแบบเมย์จะบอกลูกตลอดว่าอย่าอย่าเกลียดพ่อมัน แต่วันนี้เมย์กำลังมานั่งพูดว่าอะไรบ้างที่พ่อมันควรจะโดนเกลียด บ้างอ่ะเออ เมย์ที่เมย์ตั้งใจจะไม่เล่าเนี่ยไม่กลัวเมย์ไม่กลัวนะเว้ยว่าเขาจะเสียเขาควรจะเป็นคนที่อายอับอายที่สุดแล้วก็เสียหายที่สุดด้วยซ้ำไม่ใช่เมย์ แต่เมย์ก็ ไม่ได้อยากให้ลูกเกลียดมันเนี่ยเออ แต่เนี่ย บางอย่างเราก็คงต้องปกป้องตัวเองอ่ะ เครียดไม่มีวันไหนที่เมย์ไม่ร้องไห้นะเว้ยกลางคืนอ่ะ สามสิบค่ะ ไม่มีวันไหนที่เมย์แบบไม่ร้องไห้เลยทุกคืนเมย์ต้องแบบร้องไห้เพื่อหลับไปอ่ะ นอนก็ไม่หลับ
พร้อมยอมรับว่าเครียดนอนร้องไห้ทุกคืน ทั้งตอนนี้ไม่กล้าส่องกระจกแล้ว เพราะสงสารตัวเอง เข้าใจเรื่องที่ใครมาเตือนแล้วก็ไม่ฟัง สุดสับสน ใจหนึ่งก็อยากแก้แค้น ใจหนึ่งก็ไม่อยากให้กรรมไปตกที่ลูก
ทุกวันนี้ไม่มองกระจกตัวเองไม่ได้เลยเว้ยไม่สมเพชตัวเองสัสๆสงสารตัวเองมากๆอะแล้วตอนนี้บวกกับสุขภาพจิตเมย์ก็ไม่ดีอะเมย์ห่วงลูกเมย์สัสๆเลยเว้ยแต่เมย์ก็ควบคุมควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ว่าแบบว่าไม่ให้เครียดไม่ให้ทุกข์อะได้เห็นความเป็นจริง ค่อยมาเห็นความเป็นจริงเมย์ก็ไม่รู้ตอนนี้มีมีพ่อหรือแม่เมย์ดูเมย์อยู่หรือเปล่าไลฟ์เนี่ยเมย์ก็ไม่รู้ว่าถ้าเขาเห็นเมย์ร้องไห้เขาจะแบบรู้สึกยังไงอะแต่แบบใจหนึ่งนะเว้ยเมย์แม่งโคตรอยากให้ใครสักคนแม่งแบบไปกระทืบแม่งให้ตายหรืออะไรก็แต่อีกใจหนึ่งอะเมย์ก็ห่วงลูกไม่อยากให้กรรมมาตกที่ลูกปล่อยเขาไปดีกว่า
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ